สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Japan Manga Society แห่งนี้ และก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Scoop Titan episode ที่ 2 และสำหรับวิดีโอนี้เชอรี่จะมาแนะนำตัวละครใหม่ใน Attack on Titan ซีซั่นที่ 4 ก่อนที่อนิเมะจะถึงกำหนดฉายในช่วงปลายปี 2020 นี้ ซึ่งในซีซั่นที่ 4 เนื้อเรื่องของผ่าพิภพไททันนั้นจะเริ่มต้นจากอีกด้านของกำแพงในเกาะพาราดิส เรื่องราวของมนุษยชาติภายนอกกำแพง ดังนั้นการปรากฏตัวของตัวละครในซีซั่นนี้จะเริ่มเรื่องจากตัวละครใหม่ๆ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยติดตามผ่าพิภพไททันกันอย่างต่อเนื่อง ก็อาจจะมีงงๆกันบ้าง ว่าคนเหล่านั้นโผล่เข้ามาในผ่าพิภพไททันได้ยังไง และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันเลยค่ะว่าตัวละครใหม่ผ่าพิภพไททันซีซั่นที่ 4 จะมีใครกันบ้าง กาบิบราวน์ เด็กสาวผมเข้ม ตาโตและมีนิสัยบ้าบิ่นสุดขั้ว ในครั้งแรกที่กาบิปรากฏตัวขึ้นในผ่าพิภพไททันนั้น จะเป็นช่วงเวลาที่เธอได้เข้าร่วมสงครามสู้รบกับประเทศในฝั่งตะวันออก กาบิเป็นคนเชื้อสายเอลเดียในเขตกักกัน ซึ่งเป็นเชลยของจักรวรรดิมาเล เธอได้สมัครเพื่อเข้าคัดเลือกเป็นนักรบสืบทอดพลังไททันรุ่นต่อไป ตามรอยไลเนอร์บราวน์ที่มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเธอนั่นเอง กาบิมีความมุ่งมั่นที่จะทำผลงานให้โดดเด่น เพื่อแสดงศักยภาพความแข็งแกร่งว่าตัวเธอนั้น คือผู้ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการสืบทอดพลังไททันเกราะ ซึ่งกาบิได้ฉายแววต่อสายตาผู้บัญชาการ และได้รับคำชมการยกย่องจากเพื่อนนักรบชาวเอลเดีย และผู้คนอีกมากมายที่รู้ถึงเกียรติศักดิ์ของเด็กสาว หลังจากที่เธอสามารถเปิดทางให้กองทัพมาเลบุกทำลายป้อมปราการของศัตรูได้ มีแฟนๆผ่าพิภพไททันจำนวนไม่น้อยที่เปรียบเทียบให้เธอคือเอเลนเยเกอร์ในแบบฉบับจักรวรรดิมาเล เพราะด้วยนิสัยตาต่อตาฟันต่อฟัน ใจร้อนขี้โวยวาย แต่ทว่ากาบิก็เป็นคนที่รักเพื่อนพ้องมากๆ จุดประสงค์หลักของกาบินั่นก็คือ การกอบกู้โลกและสังหารปีศาจชาวเอลเดียในกำแพงให้หมดสิ้น เพราะเด็กสาวเติบโตขึ้นท่ามกลางการล้างสมองจากรัฐบาลมาเลที่สอนให้เธอเกลียดเผ่าพันธุ์ชาวเอลเดียในเกาะพาราดิสเหมือนกับนักรบรุ่นก่อนๆที่ผ่านมาดังนั้นเธอจะมีความแค้นฝังใจมาตลอดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาวเอลเดียที่หนีไปอาศัยในกำแพง และทอดทิ้งให้เธอเติบโตท่ามกลางความยากลำบากของการเป็นเชลยในจักรวรรดิมาเล ซึ่งรายละเอียดแบบเจาะลึกของกาบินั้นจะเยอะมากๆ ดังนั้นเชอรี่จะขอทำวิดีโอแยกอีก part ออกมานะคะ มาต่อกันที่ตัวละครที่น่าสนใจถัดมา ฟาลโกกริส เด็กหนุ่มผมสีบรอนซ์มีน้ำใจและชอบช่วยเหลือผู้อื่นลูกหลานตระกูลอดีตสมาชิกฟื้นฟูเอลเดีย ปรากฏตัวครั้งแรกในสงครามมาเลกับประเทศตะวันออกกลางเช่นเดียวกันกับกาบิ ฟาโก้เป็นเด็กหัวอ่อน ทว่าเขากลับมีกำลังใจที่เข้มแข็ง ตลอดเวลาเด็กหนุ่มจะพยายามฝึกซ้อมและพัฒนาความแข็งแกร่งในตัวของเขา เพื่อที่จะได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้สืบทอดพลังไททันเกราะแบบเดียวกันกับที่กาบิเคยประกาศให้เพื่อนๆได้ยินบ่อยๆ ทว่าจุดประสงค์ของเด็กหนุ่มกลับแตกต่างค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าฟาโก้นั้นแอบชอบกาบิ และไม่ต้องการให้คนที่เขาแอบชอบต้องกลายเป็นไททันและต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกเพียง 13 ปีเท่านั้น ซึ่งในเวลาต่อมาฟาโก้สามารถเอาชนะคำท้าจากกาบิ นั่นทำให้กาบิหัวร้อนแล้วก็เกลียดขี้หน้าฟาโก้ เพราะว่ากลัวว่าเด็กหนุ่มจะเข้ามาแย่งตำแหน่งผู้สืบทอดพลังไททันเกราะ แต่ฟาโก้ไม่คิดที่จะยอมแพ้ และอยู่เคียงข้างกาบิตลอดเพื่อปกป้องเธอจากอันตราย ประหนึ่งว่าฟาโก้นั้นคือมิคาสะภาคนอกกำแพงเลยทีเดียว ซึ่ง story ของตัวละครนี้ก็เยอะไม่แพ้กันกับกาบิ ดังนั้นเชอรี่ก็จะขอทำ part แยกออกมานะคะ อูโด หนึ่งในผู้คัดเลือกนักรบมาเลรุ่นเดียวกันกับกาบิด้วยความสูงโปร่งของเด็กหนุ่มทำให้เขาถูกวางตัวไว้เพื่อสืบทอดพลังไททันเกราะเช่นกัน ซึ่งโอโดต้องแข่งขันกับเพื่อนๆในกลุ่มเพื่อทำผลงานให้เข้าตาผู้บัญชาการ อูโดเป็นคนเชื้อสายเอลเดียที่ถูกเนรเทศมาจากประเทศอื่น ก่อนที่จะย้ายเข้ามาอยู่ในจักรวรรดิมาเลทว่าบทของตัวละครตัวนี้ไม่ค่อยมีบทบาทมากนัก และด้วยบุคลิกที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเท่าไหร่ของเขา จึงดูเหมือนว่าอูโดเนี่ยคือตัวตายตัวแทนของเบรลโทสฮูเวอร์ โซเฟีย อีกหนึ่งตัวละครที่ดูเหมือนจะมาเป็นตัวตายตัวแทนแอนนี่เลออนฮาร์ต ผมสีบรอนซ์ในตาสีอ่อนของเธอ และการมัดผมที่ไว้ด้านหลังทำให้พวกเรานึกถึงแอนนี่ไม่มีผิด โซเฟียเป็นอีกหนึ่งผู้คัดเลือกของรัฐบาลมาเลที่ถูกวางตัวไว้ให้เป็นอีกหนึ่งผู้สืบทอดพลังไททันเกราะ ซึ่งเด็กสาวก็ต้องแข่งขันกันกับเพื่อนในกลุ่ม และได้เข้าร่วมสงครามกับประเทศตะวันออกกลางเหมือนกันกับกาบิ ฟาโก้ และอูโด โค้ดกลิส พี่ชายที่แสนดีของฟาโก้ และเป็นคนที่รัฐบาลมาเลวางตัวไว้เพื่อสืบทอดพลังไททันสัตว์ต่อจากซีก โค้ดเป็นคนรอบคอบ ฉลาด ทว่าเราจะไม่ค่อยได้เห็นฝีมือการต่อสู้ของโค้ชสักเท่าไหร่ นิสัยก็จะคล้ายๆกันกับฟาโก้ที่ชอบช่วยเหลือคนรอบข้าง จนไม่สนใจว่าตัวเองนั้นจะต้องลำบากหรือไม่ และเพราะการที่ชายหนุ่มคือผู้สืบทอดพลังไททันสัตว์ เขาจึงต้องจับตามองซีกเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้บัญชาการที่มองมายังโค้ชอีกทอดหนึ่ง พอลโก แกเลียต ผู้ถือครองพลังไททันกรามคนใหม่ ต่อจากยูมิล น้องชายของมาเซลแกเลียต นักรบไททันกรามคนก่อน ฟาโก้เป็นคนตรงๆ ไม่เก็บอารมณ์ ไม่ฟังใคร นั่นจึงเป็นจุดอ่อนของเขา ด้วยความมั่นใจในตัวเองสูง จึงทำให้เขาทะนงในการเป็นนักรบผู้ถูกเลือกของรัฐบาลมาเล หลังจากที่ชายหนุ่มได้สืบทอดพลังไททันกรามจากยูมิลทำให้เขาได้เห็นความทรงจำเก่าๆและเหตุการณ์บางอย่างในช่วงเวลาที่ไรเนอร์ได้เดินทางไปทำภารกิจช่วงชิงพลังไททันบรรพบุรุษที่เกาะพาราดิสและค่อยๆค้นพบความจริงเกี่ยวกับการตายของมาเซลแกเลียสพี่ชายที่เขารักที่สุด นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้พาวโก้เกลียดขี้หน้าไรเนอร์คนที่ชิงตัดหน้าสืบทอดพลังไททันเกราะซึ่งก่อนหน้านี้พอโก้เป็นคนที่ถูกวางตัวไว้ต่างหากและยังมาเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่ชายของเขาตายอีกด้วย มาเซลแกเรียส ผู้ถือครองพลังไททันกรามรุ่นเดียวกันกับไรเนอร์แอนนี่และเบลโทสโดยศักยภาพที่สูงสุดในกลุ่มเด็กหนุ่มจึงเป็นดังหัวหน้าทีมของนักรบมาเลที่ถูกส่งมาทำภารกิจแต่ทว่าหลังจากที่พวกเขากำลังพักแรมระหว่างการเดินทางเพื่อเข้าแทรกซึมไปในกำแพงและทำภารกิจช่วงชิงพลังไททันบรรพบุรุษมาเซลได้สละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องไรเนอร์จากไททันวิปริตตนหนึ่งที่ปรากฏตัวขึ้นและพุ่งเข้ามาโดยไม่มีใครตั้งตัวและไททันวิปริตตัวนั้นนั่นก็คือยูมิลนั่นเอง พีคฟิงเกอร์ เธอคือผู้ถือครองพลังไททันเกวียนที่คอยให้การสนับสนุนซีกเยเกอร์หรือไททันสัตว์ในซีซั่นที่ 3 สาวผมดำยาวที่เป็นเหมือนดั่งกองหลังของทีมนักรบจักรวรรดิมาเลทำหน้าที่เป็นกำลังฝ่ายตั้งรับและโจมตีระยะไกล พีคมีความอึดทางด้านกายภาพสามารถคงสภาพอยู่ในร่างไททันได้นานมากกว่า 2 เดือนแต่นั่นก็ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวันในขณะที่เธอกลับมาเป็นมนุษย์ ดังนั้นเราก็จะได้เห็นพีคเดินสี่ขาอย่างแน่นอน พีคเป็นคนที่มีไหวพริบและอ่านสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วแถมลูกล่อลูกชนของเธอก็ใช่ย่อยดังนั้นยากหน่อยนะคะที่คนจากเกาะพาราดิสจะสามารถโค่นล้มเธอได้ มาต่อกันที่ตัวละครที่มีคนคาดเดากันอย่างมากมายก่อนหน้านี้เพราะตัวละครตัวนี้เกี่ยวพันกันกับความลับของประวัติศาสตร์สงครามไททันเมื่อ100 ปีก่อนนั่นก็คือตระกูลไทเบอร์ตระกูลที่เก็บซ่อนพลังไททันตัวสุดท้ายและความเป็นมาของประวัติศาสตร์ความแตกแยกของคนในจักรวรรดิเอลเดีย ซึ่งจะมี2ตัวละครที่มีการพูดถึงในซีซั่นนี้ได้แก่ วิลลี่ไทเบอร์ ชายผมบลอนด์ยาวผู้นำตระกูลไทเบอร์และทำงานให้กับรัฐบาลมาเล ซึ่งตระกูลไทเบอร์ได้กุมความจริงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สงครามไททันเมื่อ100 ปีก่อน และนั่นได้เกี่ยวพันกับรอยร้าวระหว่างชาวเอลเดียนอกกำแพงและชาวเอลเดียที่อพยพไปอาศัยอยู่ในกำแพงที่เกาะพาราดิสดังนั้นนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้ตระกูลไทเบอร์ได้รับสิทธิพิเศษในการใช้ชีวิตที่ดีกว่าชาวเอลเดียคนอื่นๆ วิลลี่ไทเบอร์เป็นชายที่มีอิทธิพลต่อประชาคมโลกและเขาสามารถที่จะปลุกระดมความร่วมมือจากนานาประเทศเพื่อทำลายเกาะพาราดิสสถานที่ที่เหล่าปีศาจอาศัยอยู่ มิสไทเบอร์ สาวใช้ในบ้านตระกูลไทเบอร์ ทว่านั่นเป็นเพียงฉากหน้าของหญิงสาวเท่านั้น มิสไทเบอร์คือน้องสาวของวิลลี่ไทเบอร์ ผู้ถือครองพลังไททันค้อนสงครามตัวจริง ไททันตัวสุดท้ายที่ปรากฏขึ้นในผ่าพิภพไททัน ทว่ารายละเอียดเกี่ยวกับเธอเพิ่มเติมหลังจากนี้ เชอรี่จะขอเก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันในวิดีโอเนื้อเรื่องผ่าพิภพไททันกันดีกว่านะคะ และตัวละครตัวสุดท้ายของวิดีโอนี้นั่นก็คือ ผู้บัญชาการมากัส ผู้บัญชาการในกองทัพรัฐบาลมาเลผู้มีแนวคิดเกี่ยวกับชาตินิยมอย่างเข้มข้น เขาเกลียดชาวเอลเดียในเกาะพาราดิสเป็นอย่างมาก เพราะผู้บัญชาการมากัสยึดติดกับแนวคิดประวัติศาสตร์การล่มสลายของจักรวรรดิมาเลเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว นั่นเป็นแรงผลักดันให้เขาสร้างกองทัพที่แข็งแกร่ง เพื่อบุกทำลายชาวเอลเดียในเกาะพาราดิสให้สิ้นซาก เอาเป็นว่าเพื่อนๆ ได้ทำความรู้จักเบื้องต้นกับเหล่าตัวละครผ่าพิภพไททันซีซั่นที่ 4 กันในวิดีโอนี้แล้ว แต่ว่าตัวละครทั้งหมดที่เชอรี่พูดมานี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่อยู่ในส่วนของฝั่งจักรวรรดิมาเลเท่านั้น ยังมีตัวละครใหม่ๆจากทางฝั่งเกาะพาราดิส รอให้เพื่อนๆได้ติดตามกันในวิดีโอหน้า และถ้าหากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเชอรี่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ และพบกันใหม่กับ Scoop Titan episode ถัดไป ที่ Channel Japan Manga Society แห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ